แกะเอามายุบ เอ๊ะ ยุบเปลือกมันออก แลงนี้กิ๋นหยัง สวัสดีครับ ท่านผู้ชม FC ช่องขี้โม้เมืองเหนือของปี้หนานกู้คนกู้ท่านนะครับ แลงนี้กิ๋นหยัง ปี้หนานก็จะขอแนะนำเมนูเด็ดเน่อ บ่าเดี่ยวนี้นะ ปี้หนานมาเซาะนี่ละนี่ ตูนนะครับ วันนี้ปี้หนานจะเอาตูนไปแก๋งใส่ป๋านะครับเน่อ เมื่อแลงนี้นะ ถ้าอย่างใดก็เดี๋ยวปี้หนานจะตัดเพิ่มแหมสักหอบ <laughs> สักหน่อยบ่ใจ้นะ สักหอบ
ปี้หนาน
เฮ้ย
ตูนนี่อัน ภาษากลางเปิ้นฮ้องว่าหยังบ่ฮู้นะปี้หนานเนาะ
ก็ว่านั่นน่ะเน่อ ปี้หนานก็บ่ฮู้ อันนี้ปาดเต๊อะครับ นี่มันจึงจะโป่งขึ้นมาแหมใหม่ มะ ปี้หนานจะเอาไป นี่ มันจะเหมือนคล้ายๆ บอนนะครับ แต่มันบ่ใจ้บอน แต่มันก็บ่คันอย่างบอนนะครับเน่อ บอนนี่มันคัน สุดยอดนะนี่ แก๋งป๋านี่จะไปละปูนปู้นอยู่นะ จะไปซื้อป๋า เดี๋ยวข้ามน้ำปิงนี่ไป เฮาไปละปูนกั๋นเนาะ ไปซื้อป๋า
บ้านเฮามันติดละปูนเนาะปี้หนานเนาะ
เออ
ไป ปี้หนาน เปาะ
ปอละ ปอละ
นี่นะครับท่านผู้ชม
ก็เดี๋ยวปี้หนานจะเอาไปแกะไปปอกอยู่ครับนี่ ไป เดี๋ยวไปผ่อตวยกั๋น ปี้หนานจะปิ๊กเข้าไปซื้อป๋าก่อน <coughs> ไป เข้าไป นะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวนี้ปี้หนานก็ไปเอาตูนไปซื้อป๋ามาเรียบร้อยแล้วเน่อ เดี๋ยวนี้นะ ตูนนี่เอามา นี่เอามาแกะอย่างอี้นะครับ แกะเอามายุบ เอ๊ะ ยุบเปลือกมันออก อันนี้ต้นมันก็จะแก่หน่อย ยุบออก เขียวมันนี่ไล่ออกเลย เอากับตั๋วในมันเน่อ ถ้ามันย่อยกับผ้า น้ำผ้าขี้ นะครับ เดี๋ยวปี้หนานจะแกะหื้อแล้วก่อนเนาะครับเนาะ แล้วก็ไปผ่อกั๋นแหมกำ แล้วปี้หนานจะเยียะอย่างใด ถ้าอย่างใดก็อันจะไปลืมนะครับเน่อ เข้ามาแล้วก็จ้วยกดติดตาม กดกระดิ่ง ก็จ้วยกดหื้อปี้หนานกำนะครับเน่อ สนับสนุนช่องหื้อปี้หนานตวย บ่าเดี่ยวนี้เปิ้นปิดก๋านมองหันนักขนาดนะครับ ขอจ้วยสนับสนุนกั๋นแต๊ๆ หื้อเปิ้นได้เปิดได้ หื้อมันได้ฮู้ได้หันกั๋นนักๆ นะครับ ของกิ๋นบ้านเฮา ของกิ๋นพื้นเมือง ถ้าเฮาบ่อนุรักษ์ไว้นี่ เดี๋ยวมันจะหายไปแล้วครับ บ่าเดี่ยวเนี้ยมันบ่ค่อยมีคนเยียะละ ขอจ้วยกั๋นแต๊ๆ ผ่อแล้วก็จ้วยกั๋นกดหื้อกำ สนับสนุนช่องปี้หนานเขาตวยนะครับ นะครับ เดี๋ยวนี้ปี้หนานก็ปอกตูนแกะตูนซอยแล้วแล้วนะครับเนอะ หน้าต๋ามันออกมาเป๋นเอี้ย เดี๋ยวปี้หนานจะเอาไปซ่วยไปล้างก่อนครับ นะครับ เวลาเฮาล้างตูนนี่นะครับ หื้อเฮานวดอี้ตวยนะครับเนอะ นวดหื้อมัน เฮาบีบ บีบหื้อน้ำมันคลอนมันออกตวย นี่ นี่ นวดหื้อมัน เดี๋ยวมันจะไปดูดเอาน้ำแก๋งปู้คนเดียวมันนะครับเนอะ นี่ นะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวนี้ปี้หนานจะต๋ำพริกแก๋งก่อนนะครับเนอะ มันจะมีพริกแห้งนะครับ พริกแห้ง ข่า ขมิ้น หอมขาว แล้วก็จะไคร้นะครับ แก๋งใส่ป๋า ใส่จะไคร้หน่อย แล้วมันจะคาวนะครับเนอะ อันนี้หอมแดงครับ ใบมะกรูด ใส่สักสองสามใบ ให้มันหอมนะครับ เดี๋ยวปี้หนานจะต๋ำกันนะครับเนอะ เอาเกลือใส่หน่อย แก๋งหม้อย่อยๆ นะนี่ เดี๋ยวนี้ อันนี้ ต๋ำให้มันละเอียดได้จ้ะ ปี้หนานจะใส่กะปิลงไปหน่อยนะครับเนอะ ใส่กะปิแล้วก็จะใส่แหนะครับ แห แล้วปี้หนานจะต๋ำหื้อมันเข้ากั๋นก่อนนะครับเนอะ จะปรุงเครื่องไปตวยเลย อ่ะ ผงชูรสอีกจ๊อน ผงปรุงรสอีกจ๊อน ครับ เดี๋ยวปี้หนานจะต๋ำหื้อมันเข้ากั๋นก่อนนะครับเนาะ ครับ เดี๋ยวนี้พริกปี้หนานก็เรียบร้อยแล้วเนอะ เดี๋ยวปี้หนานจะเอาใส่หม้อแก๋ง หม้อแก๋งปี้หนานเดือดละ เดี๋ยวนี้หม้อแก๋งปี้หนานเดือดได้นะ เต็มตี้ละ ปี้หนานจะเอานี่เข้าใส่ละ เอาตูนเข้าใส่ละ ปี้หนานจะแก๋งหื้อมันสุก ปู้นเลยนี่นะ แก๋งมันหิมสุกดีแล้ว ปี้หนานจะเอาป๋าเข้าใส่ เอาบ่ได้เนอะ เอาป๋าเข้าใส่ตวยนี้นะ แล้วหมด บ่ได้กิ๋นป๋านะ นะครับท่านผู้ชม บ่าเดี่ยวนี้ ถ้าผักอันนี้นะ มันเปลี่ยนสีอี้นะ เอาป๋าเข้าใส่เลยเนอะ ป๋าเข้าใส่ไว้นี่ก่อน ป๋าเข้าใส่ไว้นี่ ปลาดุก อันนี้ปี้หนานไปซื้อปูนปุ้น <laughs> นะครับ เอาส้มเข้าใส่ แล้วก็โกนปูนโกนเพแล้ววันนี้เนอะ ก็เดี๋ยวมัน อันนี้ป๋าจะแล้ว นะครับ บ่าเดี่ยวนี้แก๋งปี้หนานก็สุกได้ตี้แล้วนะครับเนอะ นี่ ป๋าอันนี้ละ สุกละ เดี๋ยวปี้หนานจะเอาผักป้อมเข้าใส่ ปี้หนานจะยกไปตี้ไฟปู้นละเนอะ มันมืดละ ตะเกียละ ปี้หนานย้ายมาตี้ไฟเพ่นแล้วเนอะ ก็บ่ไหว ฮ้อน อยู่ข้างนอก นี่ครับ หน้าต๋ามันออกมาเอี้ยนเนอะ แม่ นี่ปี้หนานจะตักกิ๋นละ กุ้งไปหน่อยๆ ตักได้แก่ป๋าฮะ ก็ตูนนักใบนักเหง้า ไปกิ๋นข้าวครับ นี่หน้าต๋ามันออกมาอี้นะครับเนอะ มาครับ กิ๋นข้าวแลงตวยปี้หนานครับ นี่ครับ แก๋งตูนใส่ป๋า หน้าต๋าออกมาเอี้ยครับ มา กิ๋นข้าวตวยปี้หนาน โอ้ โอ้โห ตูนนี่ถ้าจะกิ๋นนี่นะครับ ต้องรอหื้อมันเย็นหน่อยนะครับเนอะ ถ้ามันบ่เย็นนี่นะ อันตรายเนอะ ต้องลูบปากลูบคอหน่อย ป๋าก็ก่ำลังดีครับ ก่ำลังนุ่ม ลำแต๊ๆ นะครับเนอะ ปี้หนานขอบอก ปี้หนานขอบอก ของกิ๋นลำอยู่ตี้คนมักนะครับเนอะ คนบ่มักหื้อเปิ้นมากิ๋นก็เปิ้นตึงว่าบ่ลำนะครับเนอะ สำหรับปี้หนานนี่เหมาะครับ นะ สุดยอด ของกิ๋นเมือง <laughs> วันนี้มีแก๋งตูนกิ๋นลำๆ ปี้หนานขอจบไว้ตี้อี้ก่อน แล้วก็ปี้หนานก็ขอฝากช่องนะครับเนอะ ขี้โม้เมืองเหนือ ขอฝากปี้น้องท่านผู้ชมจ้วยปี้หนานกดนะครับ กดไลก์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง สนับสนุนจ้วยปี้หนานกำนะครับเนอะ เพราะว่าเดี๋ยวนี้มันช่องยูทูบเนี่ยนะครับ เปิ้นใค่ปิดกั้นนักนะไป มันเลยบ่ใค่หันกั๋นนัก ถ้าปี้น้องท่านผู้ชมเข้ามาดูแล้วก็ขอกรุณานะครับ สนับสนุนจ้วยกดหื้อปี้หนานกำนะครับเนอะ จ้วยกั๋นกดแต๊ๆ หื้อมันได้ไปกว้างๆ ไก๋ๆ นะครับเนอะ ถ้าอย่างใดปี้หนานก็ขอขอบคุณนะครับเนอะ สำหรับคลิปนี้ปี้หนานก็ขอลาไปก่อนนะครับเนอะ แล้วปี้หนานก็ขอฝากคลิปเก่าตวยนะครับเนอะ ขอฝากหื้อไปผ่อตวย มันก็มีหลายคลิปละปี้หนานลงไปนะครับ ถ้าอย่างใดคลิปนี้ปี้หนานก็ขอสวัสดีครับ